หายยากินหายยาท่ามาอีกประเมาวิตุ่มกันดิันเหยียบนนำบรสะอาดนะนะตอนเกี่ยวเขาเหยียบนนำบรสะอาดนะม,มันมีเสือ้อเคยไปหาศูนย์กันแพทย์อยู่เมืองสองขลาแต่ว่ามันกลับ ปวดเศ้าเนาะก็เลยมาหาหมออยู่แฝงโซน,นเขตหักซาลูกผิวหนังด้วยสปอร์ขาบึงคนงานเนาะขาขาบึงคนว่าสีเศ้าบอกมาเถี่ยวนี่ ขุกมอมหา,อาหาหันตะยิ 30, บขาดหลดสามสิบตันจีบโอ้ย่อยพูดเส้นทางก็ได้ดอกท่านบอกนางแทงแกะสร้อยนี่แหละจำ้ำจ้ำซื้อตาขูแ่แฝดได้ช่างหนาหันห คือเกสั่นนลีล่ะเก่าๆอันนี้ละข้าวเกี้ย่ละทานทา,างตลาดมาทางหันแฉงใต้หนิพอเมาจำได้อยส้นทาเส้นทางก็นั่นเนาะแต้ว่าเส้นทางทั้งพี่นกะก็ฮู้จัเต้าแกงมนิฮู้เบิดแฉงสวน,น์น่ แล้วห้านแสงไซหลังจากที่สือของแล้วเยยบห้อยที่ห้านแสงไซก็ไปเขาตลาดใหญ่กินเขากินปลาตอนนี้กำลังนั่งรถดเดินทางสิกับบ้านสิกับบ้านเดี๋ยวยอดมาทางเดิมอีกทางห่านแสงใสคือเก่า เจ้าสิย้อนไปเอาโดยสารเมื่อือจังใดแหละพอนางซองแท้อยู่ส้มเมืองสวรรค์ไปนำเมื่อนี้อากาศห่อนแห้งแห้งเดิมเมื่อนี้เดิมห่อนอีลี่อันรอเมืองสวรรค์สมหอนแท้ตัวเองวะไม่ค่ากอฮอล์ บ่2แถวกับบ hm. ้านถ้าบอทเราบ่ยอมนั่งตักเรานั่งรับถ้าบอทเราเก่งเด้ปลาผัดเอ้ยเบิ่งเอาเด้อหลานเจ้าปลาผัดปลาไม้เอ้ยเเราบ่ยอมนั่งตักแม่บ่ยอมนั่งตักป้าอีกแม่บ่แม่ข Áo nhìn mà sewet. Hắn mượp thế. Toilet. Lại nhìn mà sewet. Toilet. Đi toilet. Vào phòng tắm. Oh my god. Oh my god. Oh, my god. Oh, my god. god. No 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 no. Chạc ngã non. Eh. Oh my god. Quấy xuống còn xuống còn. Ít nhắng luộc. Ít nhắng luộc. โอเคไปนั on, ública, uh, ่งไปสองน้ำขทองหองน้ำทอง้องน้ำงามงามป่ามาเวปั้มน้ำมันเขาห้องน้ำอุ้ยงาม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 นี่นตัวดำดำใหญ่งามปลาเด้ฮะตัวดำดำคือปลานินเอย่ยน่ง อันนี้ลายมันหรือม,มันบาดนะลายอู้ลายคืองามทว่างามเด้งามเด้งม,ดมันมีตัวดำๆดพาน้องบอสมาเบิ่งปลางามบอปลาไงงามงามมันบอสงามปลาบิก๊กปลาบิก๊กคือรถบ่าลูกอ่ะเนี่ยค,คือรถบ่า หาิห้าเหาายสักบางนบเา่น้นสี่บนะนอย่าคือปานินนสี่จิบโอ้ยโดยสาี่จะเปไก่อีสี่มันจแห้งนิน้อยไอ้มันไก่ไหไหมปลาตัวขาวๆกับมีขาวๆก็มีขาวตัวห้าบสีคข้ากัมีสีสมกับมีนะนะคาว่าปานินนะนะีเลกัมีอหาสิบอสไป ตกใจแล้วอืมมาอาดอกนี่ตัวใหญ่นี่มาว่ะคือปลาหนิ่นมาแล้วตัวใหญ่ม่เลอะบาได้แมนปลานิ่นได้หนินะเบิ่งพผลาตกน้ำได้ลูกอุ้มันสิมากินมือสิมากินมือเท่าบอสมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งอยูโฮมพี่นะมาลูกมาพผลาดได้หะ ไปเสยเไปเลยเด้อสิไปหนงังต่างน้ำข้าเจ้าอ,ไไอ,อีกคัดนัะนะบอสเมื่อลูกเมือม่อเมือ่อเอือย้ยแล้วแล้วเด้อคือลดน่ะไป Những chỉ câu phật như nào. Ừ. Ngam, ngam, ngam. không, như nha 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 ออกมาแต่สวรรค์ใบดีออกมาแต่สวรรค์มาเข่าปักสอก็คือคืนได้ค่ะออกมาแต่สวรรค์มาเขาปักสองก็คือคืนได้ค่ะโดยขึ้นได้ผู้ใหญ่น้องบัดกินอย่างกินอย่างอืมเมื่อยแดดมันห่อนแห้งเมื่อยในอากาศมาให้ชื้ใหายเลยดูแนวกินกันปา ซ่บบ่เขามาตลาดปากสองอพุ่มขาได้ไปมาในทั้งสวรรค์ทั้งปากสองอสบายดีกลับมาหอดเกือนหอดซาดแล้วขำมือน,นี้เดินสายยาวเลยตั้งแต่ สวรรค์ยันหอดปากโซงหอดบาทแล้วหอดบาทแล้วก็โอ้ยร้านสาวสวยเขาเชียงกล้ยกล้อยอยู่เฮ้ยสบายดีมันขำเลยเสียงร้านสาวสวยเขาม,มักต้านนีเขากาแ,แกะยายได้ให้มันกลิ่นออก แกะยายให้กินออก <c oughs> อีหลาสวยเขากระเป็นเกง่กงเกง่งเก่งสอยเวียดเดลยัลยเลยทั้งสวยเขาทั้งล่างถวย่ยเนาะสอยเอื่อย ็เมาหูสึกว่าเมาแดดมื้อนีเมาแดดเาแดดูสึกจังได๋เมื่อยเมื่อยเียจังซี่แหเลมจนเบิดเด้อลูกในกระตมเลมกินลบรรยากาศยามแงๆเด้อนี่ อีหลก่กระซิซอยเวียกเอื่อยแบบซี่แหละอยู่เหืน่นมาแต้าหงียนบ่ลูกเขา่าตอนแรกอยู่บ่ามาหนีิเออมาแต้าหงียนกันหนึ่งเขา่าเออหือนเก่งละอีหล่าหนึ่งเข่าล่างทวยซอยเอื่อยสุดยอดสุดยอดลานสาวไม่ย่างนอกมาจอด,ดรถพมายิ้มเปิลผัดไป ไม้ควบ๋านอยู่ไดเนาะนี่แหละนี่จ่อึกกึกยิ้มเปืยฟัดไปล่ะโอ้แบบนี้ก็มีไม้วานอยู่ไดวะไปแล้ว คลิปนี้ก็สิจบไว้สำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อประเมาวก็สิเมื่อเฮือนละเมื่อยมือหามหนามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ประเมาในเด้อเป็นกำลังใจในการขัาเบิงเขาัาส้มกดไลค์กดแชร์เมื่อนี้บัท่านได้ลงคลิปเลยเนะมื่อนี้เดินทางฝ่าวตั้งแต่เสาวปเดี๋ยวฝ่าวตลอดเลยจนบ่ได้เวลานะเล่นน้ำรวดโดยสาร พอกันคลิปหนาเด้อสุขดีมีความสุขสบายดี